ดีนะครับผม อาจจะเป็น daddy ไม่ได้นะครับขอเป็น baby ของมัมมี่ โหทุกคนสวยมากเลยถ่ายรูปให้หน่อยแล้วลงทวิตเตอร์ ครับผม เป็นไงบ้างชอบไหม
ชอบ
ชอบหรือเปล่า
ชอบ
ชอบจริงเหรอตัวเอง อืมเอง เราร้อนอ่ะ
โอ้ โอ้ยตาย โอ้ย มึงถ้าตกกูตายแน่เลยอ่ะไอ้เหี้ยแล้ว
ตาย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  เมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักบินครับนักบินให้คุมทีมกับฟ้าพ่อครับผม ก็เพลงแรกเลยที่เปิดตัวเนี่ย ชื่อว่า อะไรครับ โอ้โหอุ่นใจจำชื่อเพลงกันได้นะ ทุกคนสามารถร้องได้ไหม
ได้
สามารถเต้นได้ไหม
ไม่ได้
ได้จริงเหรอ
จริง
ว่าจะมาสอนท่าเต้นแต่ถ้าเต้นได้ก็
สอนเลย
สอนนะ
สอน
สอนละไปลง TikTok แล้วนะ
เออ
โอเคจะร้องตามกันร้องตามกันดีกว่าร้องตามกันดีกว่าอยากให้ร้องตามกันทั่วหอไม่รู้จะร้องได้หรือเปล่านะ
ได้
แต่ฉันไม่รักฉันจะไม่งอ
ไม่งอ ไม่งอนถ้าเธองอฉันจะไม่ยอม
เฮ้ย
alright alright alright
Alright alright alright แต่ยังไม่หายก็ยังไม่
พอไม่งอนถ้าเธองอนจะ ให้เธอ
Oh baby งั้นฉันก็จะ
Oh baby งอต่อไป
ต่ อไป โอ้ย ตาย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  ครับก็เพลงเมื่อกี้นะเป็นเพลงง้อนะเผื่อใครอาจจะยังไม่รู้จักแล้วกัน เป็นเพลงของผมเองครับเป็นเพลง จากค่าย Riser Music ครับผมก็เป็นเพลงแนวน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคนแบบว่าเออขี้งอนอะไรเงี้ยส่งเพลงไปง้อ อ่า ไหนใครมีแฟนบ้างครับแฟนใครขี้งอนบ้าง โอ้โหไม่มีแฟนกันเลยเหรอ
โค้ดไง
โอ้โห ไม่เป็นไรเราชะตากรรมเดียวกัน
<laughs>
ครับผมเรารอให้อีกคนหนึ่งรับรักอยู่เนาะ
โอ้ย
ยอกยอกยอก เอาละเอาละนี่ เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาถอดนี้ออกก่อน
ไอ้น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวไม่ถอด ถอดได้ไหมอ่ะ
โอ้
ถอดได้ไหม
ยน่ารักอ่ะ
ถอดไม่ได้ได้ไหม อ๋อ หยอกหยอกหยอก ถอดถอดถอดได้ใช่ไหมเฮ้ยถอดได้ทุกคน ทุกคนรู้ไหมการเล่นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนี่มันยากมากนะทุกคนนี่ผมเป็นเด็กแบบเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะเออไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะแล้วต้องมาทำอะไรพวกนี้รู้สึกว่ามันมีหลายขั้นตอนมันมีแบบ นู่นนี่นั่นยุกยิกย่อยๆไปหมดครับก็เนี่ยแหละจะพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับเพื่อทุกคนนะครับผม ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปลี่ยนอารมณ์กันดีกว่า ต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ ตั้งใจเลือกให้ทุกคนได้ฟังกันครับเป็นเพลง คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตธีมเจ้าชายใช่ไหม ก็ เจ้าชายจะไม่มีเจ้าหญิงได้ยังไง
โอ้
ไม่รู้ว่าทุกคนร้องเพลงนี้ตามได้หรือเปล่าครับ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าทุกคนเนี่ยคือเจ้าหญิง งั้น ไปฟังเพลงนี้กันไหม